ใครที่มีปัญหาวัชพืชใบกว้าง ผักพริก ผักปอดในนา เรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมน้องมอสหัวเสือลูกโลกนะครับ วันนี้พาเกษตรกรมาดูผลิตภัณฑ์ตัว ไตรโม่นะครับ ผลิตภัณฑ์กำจัดหญ้าใบกว้าง ไม่ว่าจะเป็นผักพริก ผักปอด กกหนวดปลาดุก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในแปลงเนี่ยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้ว 1 อาทิตย์เป็นยังไง มาดูในแปลงกันเลยนะครับ นี่คือลักษณะของแปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวของไตรโม่ไปแล้ว 7 วัน เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการตายของผักปอดกันเลย นี่ครับ หลุดตายกันแบบนี้ นี่ครับ ตายไม่ปานีครับตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ไตรโม่ สำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไตรโม่วิธีการใช้นะครับ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ ไตรโม่